นั่งรถชมวิวกันนะคะเพื่อนๆ แถวนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ชาวบ้านก็จะอยู่ตามที่ของใครของมัน ไม่เหมือนต่างจังหวัดบ้านเรานะคะ จะอยู่เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆ แถวนี้เขาจะอยู่กับที่ อย่างนี้ค่ะ นี่น่าจะเป็นบ่อกุ้ง เป็นบ่อกุ้งค่ะ สวยงาม นี่เขามีที่ไอ เขาเรียก กั้นอะไรอ่ะ นั่งรถชมวิวไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ สองข้างทางก็มีอะไรให้เราชมหลายๆอย่างเนาะ มีดอกไม้ ดอกทองอะไรสวยๆเลยจ้า ว้าวสวยมาก แล้วก็มีบ่อปลา บ่อกุ้ง แถวนี้น่าจะเป็นบ่อกุ้งหมดนะ สวยอะ ด้านนี้ก็มี ต้นมะพร้าวเต็มเลย กำลังออกลูกออกดอก อันนี้เขาวิทย์ไปแล้วนะคะ บ่อนี้ น่าจะขุดเพิ่มค่ะ มีรถแมคโครจอดอยู่ด้วย มีป่ากล้วย มีกล้วยเยอะแยะเลย นกนกกระยาง อาจจะเสียงดังนะคะ เพราะว่านั่งรถเนาะ จะมีเสียงลมเสียงรถติดอยู่ ผักบุ้งยอดงามงามค่ะ ทอดเต็มเลย แต่ไม่ใช่ของเรานะคะ เก็บไม่ได้ แถวนี้มีแต่คลองทั้งนั้นเลย คลองเล็กคลองใหญ่คลองน้อยเนาะ คลองเยอะมาก อยู่กับน้ำทั้งนั้นเลยค่ะ คลิปนี้เจอพ่อใหญ่ ถอดเสื้อด้วย เดี๋ยวค่อยไป ตัดออก ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ